นี่คือซีรีส์แปลพระไตรปิฎกฉบับเข้าใจง่าย เราจะค่อยๆ ถอดรหัสคำสอนของพระพุทธเจ้า จากถ้อยคำโบราณ สู่ความเข้าใจที่ใช้ได้จริงในชีวิตปัจจุบัน ไม่ใช่การเทศน์ ไม่ใช่การสวด แต่คือการเรียนรู้ความจริงของชีวิต ผ่านถ้อยคำที่พระองค์ตรัสไว้กว่า สองพันห้าร้อย ปี เพื่อให้เราเข้าใจ ไม่ใช่แค่จำ และใช้ธรรมะเดินในชีวิตจริงได้ทุกวัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์แปลพระไตรปิฎกฉบับเข้าใจง่าย วันนี้เราจะเริ่มต้นจากคำถามพื้นฐานที่สุด แต่สำคัญที่สุด พระไตรปิฎกคืออะไรกันแน่ หลายคนอาจเคยเห็นชื่อในวัดหรือในหนังสือธรรมะ แต่ไม่เคยรู้จริงๆว่ามันเล่าอะไรไว้บ้าง งั้นวันนี้เรามาเปิดตะกร้าแห่งธรรมใบแรกด้วยกันครับ ดูให้ชัดว่า พระไตรปิฎกไม่ได้อยู่บนหิ้งสูง แต่อยู่ในชีวิตของเราทุกคน ถ้าพูดถึงคำว่าพระไตรปิฎก คนจำนวนมากจะรู้ว่าเป็นตำราของศาสนาพุทธ แต่ไม่ค่อยรู้ว่ามันคืออะไรแน่ บางคนคิดว่าเป็นคัมภีร์ลึกลับ อ่านยาก มีไว้ให้พระศึกษาเท่านั้น แต่แท้จริงแล้ว พระไตรปิฎกคือคลังแห่งความจริงของชีวิต ที่รวบรวมคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้อย่างเป็นระบบ เพื่อให้คนรุ่นหลังเข้าใจหนทางดับทุกข์ได้ตรงทาง คำว่าไตรปิฎกมาจากบาลีว่า ติ แปลว่าสาม และพิทกะ แปลว่าตะกร้า หรือภาชนะเก็บของ รวมกันหมายถึงตะกร้าสามใบแห่งธรรมะ หรือ Three Baskets of the Teachings พระพุทธศาสนาใช้สัญลักษณ์ตะกร้า เพราะคำสอนของพระองค์ถูกแยกไว้ตามประเภท เพื่อให้จัดเก็บและท่องจำได้ชัดเจน สมัยพุทธกาลยังไม่มีการเขียนหนังสือ คำสอนทั้งหมดถูกจดจำโดยพระภิกษุที่ฟังโดยตรงจากพระพุทธเจ้า พระองค์ตรัสด้วยถ้อยคำสั้น ชัด เป็นจังหวะ เหมาะแก่การจำ เมื่อพระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว พระอรหันต์ห้าร้อยรูปจึงรวมตัวกันประชุมใหญ่ที่ถ้ำสัตตบัน เมืองราชคฤห์ เพื่อรวบรวมคำสอนทั้งหมดอย่างเป็นระบบ นี่คือการสังคายนาครั้งที่หนึ่ง ในที่ประชุม พระอานนท์ซึ่งเป็นพุทธอุปถากและจำคำสอนได้มากที่สุด เป็นผู้กล่าวคำสอนของพระพุทธเจ้า พระอุบาลีเป็นผู้กล่าววินัย พระมหากัสสปะเป็นผู้นำการประชุม ภิกษุทั้งห้าร้อยรวบรวมตรวจสอบถ้อยคำทีละบท เพื่อให้แน่ใจว่าถูกต้องทุกคำ เพราะแม้คำเดียวที่คลาดเคลื่อนก็อาจเปลี่ยนความหมายของธรรมะทั้งชุดได้ เมื่อพระธรรมเผยแพร่ไปในประเทศต่างๆ เช่นศรีลังกา พม่า และไทย ก็มีการสังคายนาอีกหลายครั้ง เพื่อรักษาเนื้อหาให้ตรงกัน โดยเฉพาะครั้งที่สี่ที่ศรีลังกาเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะเป็นครั้งแรกที่พระธรรมถูกจารึกลงบนใบลาน ประมาณ สี่ร้อย ปีก่อนคริสตศักราช เป็นการเปลี่ยนจากการสืบต่อด้วยปาก มาเป็นการสืบต่อด้วยตัวอักษร เนื้อหาที่จารึกนั้นถูกแบ่งออกเป็นสามหมวดใหญ่ หนึ่ง วินัยปิฎก รวมกฎระเบียบและวิธีการดำรงชีวิตของพระภิกษุ สอง สุตตันตปิฎก รวมคำสอนที่ตรัสแก่ประชาชนทั่วไป สาม อภิธรรมปิฎก รวมหลักธรรมลึกซึ้งทางจิตและปรัชญา สามหมวดนี้จึงครอบคลุมตั้งแต่ วิธีอยู่ในโลก จนถึง หนทางหลุดพ้นจากโลก วินัยปิฎกไม่ใช่แค่กฎของสงฆ์แต่เป็นระบบฝึกวินัยใจของมนุษย์ เพราะพระพุทธเจ้าทรงเห็นว่า การควบคุมตนเองคือพื้นฐานของเสรีภาพที่แท้จริง ผู้ที่รักษาศีลได้ คือผู้ที่เป็นนายของตน ไม่ใช่ทาสของกิเลส สุตตันตปิฎกคือส่วนที่เรามักคุ้นเคยที่สุด เช่น ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร หรืออนัตตลักขณสูตร เพราะเป็นธรรมเทศนาที่พระองค์ตรัสกับผู้คนจริงๆ ในเหตุการณ์จริง มีทั้งคำตอบต่อคำถามของชีวิต และตัวอย่างจากเรื่องราวในยุคพุทธกาล เป็นเหมือนบันทึกสนทนาระหว่างพระพุทธเจ้ากับมนุษย์ ส่วนอภิธรรมปิฎกเป็นธรรมะลึกซึ้งระดับจิตวิทยา อธิบายโครงสร้างของจิต เจตสิก รูป และนิพพานอย่างละเอียด นักวิชาการเปรียบว่าเหมือนซอฟต์แวร์ของจิตใจมนุษย์ ที่อธิบายว่าความคิดหนึ่งเกิดขึ้นได้อย่างไร ทำไมเราจึงทุกข์ ทำไมจึงหลง และจะดับสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร ทั้งสามปิฎกรวมกันเหมือนร่างกายของศาสนา วินัยคือกระดูก สุตตันตะคือเลือดเนื้อ และอภิธรรมคือหัวใจ ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง พระศาสนาย่อมไม่สมบูรณ์ พระพุทธเจ้าทรงจัดสรรไว้ครบ เพื่อให้คนเดินตามทางธรรมได้อย่างมีหลัก ในประเทศไทย เรามีพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐที่จัดพิมพ์ในสมัยรัชกาลที่ ห้า รวมทั้งสิ้น สี่สิบห้า เล่ม ถือเป็นมรดกทางภูมิปัญญาอันดับต้นๆของโลกพุทธ เพราะแปลจากภาษาบาลีโดยตรง พร้อมเชิงอรรถและคำอธิบาย ทำให้คนไทยเข้าถึงคำสอนได้โดยไม่ต้องอ่านบาลีเอง สาระสำคัญที่สุดของพระไตรปิฎกไม่ใช่ตัวหนังสือ แต่คือความจริงของธรรมที่สื่ออยู่ในนั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า ธรรมะไม่ใช่สิ่งให้เชื่อ แต่ให้เข้าใจและพิสูจน์ด้วยตนเอง เหมือนยาที่ต้องกินเองถึงจะหาย ไม่ใช่แค่รู้ชื่อยา ทุกคำสอนในพระไตรปิฎกล้วนชี้ไปที่เป้าหมายเดียว คือการดับทุกข์ของมนุษย์ ตั้งแต่เรื่องศีล การทำงาน ความสัมพันธ์ ไปจนถึงความเข้าใจชีวิตและความตาย ไม่มีส่วนไหนสอนให้นับถือโดยปราศจากเหตุผล ทุกหลักคำสอนมีตรรกะและผลทดสอบในชีวิตจริงได้เสมอ เพราะฉะนั้น การศึกษาพระไตรปิฎกไม่ใช่การจำคำบาลี แต่คือการมองโลกด้วยสายตาแห่งเหตุและผล ถ้าเราฟังอย่างเข้าใจ จะเห็นว่าคำสอนในนั้นสอดคล้องกับวิทยาศาสตร์ จิตวิทยา และความจริงในชีวิตทุกวันนี้อย่างน่าทึ่ง พระไตรปิฎกจึงไม่ใช่ของไกลตัว แต่คือเข็มทิศแห่งชีวิต ที่ช่วยให้เราเข้าใจตัวเอง เข้าใจผู้อื่น และเข้าใจโลกนี้อย่างสงบ ถ้าเข้าใจรากของพระไตรปิฎกได้ ก็จะเข้าใจพุทธศาสนาอย่างแท้จริง ในตอนต่อไป เราจะเข้าสู่โครงสร้างสามปิฎกอย่างละเอียด วินัยปิฎก สุตตันตปิฎก และอภิธรรมปิฎก แต่ละหมวดต่างกันอย่างไร ทำไมต้องแยกเป็นสาม และแต่ละหมวดช่วยให้เราดับทุกข์ได้อย่างไร อย่าพลาด ตอนที่สอง รู้จักตะกร้าแห่งธรรมทั้งสาม นี่คือภาพรวมของสิ่งที่เรียกว่าพระไตรปิฎก ไม่ใช่เพียงคัมภีร์โบราณ แต่เป็นแผนที่ที่พระพุทธเจ้าทรงฝากไว้ให้มนุษย์รู้จักทางออกจากความทุกข์ ถ้าเราเข้าใจโครงสร้างของมัน เราจะเริ่มเห็นว่า ทุกคำ ทุกหมวด มีเหตุผล ไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิด ตอนต่อไปเราจะพาไปรู้จักโครงสร้างภายในของพระไตรปิฎก ว่าทำไมถึงถูกแบ่งเป็น พระวินัย ปิฎก พระสุตตันตปิฎก และพระอภิธรรมปิฎก และแต่ละส่วนมีหน้าที่ต่างกันอย่างไร อย่าลืมติดตามครับ เพราะตอนหน้าคือกุญแจสำคัญที่จะทำให้ทั้งชุดนี้เปิดออกได้อย่างมีระบบจริงๆ